พอเราเราหยุดปั่นเสร็จปุ๊บระบบไฟฟ้าก็จะถูกตัดล้อหน้าก็จะไม่ทำงานถ้าผมปั่นใหม่นะดูนะล้อหน้าก็จะทำงาน อ่า ถ้าเราหยุดปุ๊บล้อหน้าก็หยุดด้วยนะครับแต่ว่าล้อหลังก็ทำงานปกติ รถก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากปั่นระบบไฟฟ้าเราก็สามารถที่เร่งคันเร่งได้เลยเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับโดยการที่ เร่งแค่นี้เอง อ่าใช้งานง่ายมากๆครับ สวัสดีครับที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับวันนี้มารีวิวขายของกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Pinarello Bike Sanyo นะครับตัวนี้นี่เป็นไงสีสันสวยงามเลยนะครับที่นั่งอยู่ไม่ใช่เลยนะครับกำลังลอง test นี่ครับอานเป็นสปริงนี่ อานสปริงนะครับขี่แล้วก็จะซับก้นหน่อยนะครับ ไม่ปวดก้นมากนะครับตัวนี้นี่ อานเป็นสปริงนะมาให้ดูกันก่อนนะครับ ดูครับเป็นไงบอกเลยว่าสีเดิมญี่ปุ่นสีสันสวยและก็ใสมากนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบกอทุงอทออยู่ครบเลยใหม่กว่านี้นี่ก็คือโอ้โหแทบจะเป็นรถของใหม่ป้ายแดงไปแล้วครับ อ่ะมาฝั่งขวากันแล้วนะครับมาดูด้านหน้ากันบ้าง แหม ด้านหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ เจ้าตัวรถพับ Pinarello Bike ตัวนี้นะครับก็หรือว่าแบรนด์ Sanyo นั่นเองที่ผมเรียกก็คือตัวนี้นี่นี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์ Sanyo ยังอยู่นี่นะครับ อ่านะครับตัวนี้เป็นตัวถังอลูมิเนียมล้ออลูมิเนียมนะครับผมก็ แทบจะอลูมิเนียมทั้งคันเลยพูดง่ายๆหรือว่าอลูมิเนียมทั้งคันเลยก็ได้จะมีแค่เรื่องของน็อตที่เป็นเหล็กเท่านั้นเองนะครับหรือว่าเป็นสแตนเลสเท่านั้นเองมาคันนี้นะครับบอกกันเลยว่าเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้าใช้งานได้สามระบบมีเกียร์ดุมด้วยสามเกียร์นะครับรถเป็นรถพับได้เดี๋ยวนี้จะพับให้ดูด้วยแล้วกันมีเกียร์ดุมสามเกียร์เกียร์หนึ่ง สอง สามนะครับเอาไว้ปั่นจักรยานธรรมดาหรือปั่นระบบไฟฟ้าก็ได้นะครับมา วันนี้เราก็เหมือนเดิมแล้วกันมารีวิวเรื่องของหลักการใช้งานก่อนเลยหนึ่งปั่นจักรยานธรรมดาก็คือปั่นขับเคลื่อนล้อหลังแบบนี้ อ่านี่ก็คือปั่นจักรยานธรรมดานะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับเบรกก่อนสองนะครับเปิดสวิตช์กุญแจเมื่อไหร่แล้วก็ปั่นนะครับดูดีๆว่าล้อหน้ามันจะทำงานนะครับ เออ โอ้โหเป็นไง เออ ดึงปื๊ดเลยนะครับอันนี้คือในมุมที่ปั่นระบบช่วยผ่อนแรงนะครับเห็นไหมล้อหลังก็ทำงานล้อหน้าก็พอเราเราหยุดปั่นเสร็จปุ๊บระบบไฟฟ้าก็จะถูกตัดล้อหน้าก็จะไม่ทำงานถ้าผมปั่นใหม่นะดูนะล้อหน้าก็จะทำงาน อ่า ถ้าเราหยุดปุ๊บล้อหน้าก็หยุดด้วยนะครับแต่ว่าล้อหลังก็ทำงานปกติ รถก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือในมุมที่ เราปั่นระบบไฟฟ้านะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากปั่นระบบไฟฟ้าเราก็สามารถที่เร่งคันเร่งได้เลยเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับโดยการที่ เร่งแค่นี้เอง ใช้งานง่ายมากๆครับ อ่าสำหรับเจ้า Sanyo คันนี้นะครับผมทำเป็น สามสิบหก โวลต์เดี๋ยวมาแจ้งราคากันก่อนละกันนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมสามารถเก็บเงินปลายทางได้ต่อมาเรามาพับรถกันบ้าง พับรถนะครับง่ายมากๆเลยไม่มีอะไรแค่ปกติแล้วก่อนนะครับมันจะต้องกดลงแบบนี้ นะ โยกขึ้นปุ๊บเตะออก ยกกระเดิกขึ้นนะครับปุ๊บแค่นี้เอง ง่ายมากนะครับ พอเราพับรถนะครับ เท่านี้เองเตะขาตั้งออกปึ๊บมามามาอย่าจะวิ่งไปไหน อันนี้คือในมุมที่พับกลางนะครับพับพับกลางตัวถังก่อน ส่วนพับคอนะอ่ะกล้องอยู่ตรงนั้นนะ หมุนแค่ตรงนี้ครับ เออ อีกนิดนึงครับ ให้มันพ้นรัศมี จบแล้วครับแค่นี้เอง พร้อมไปเที่ยวรับลมหนาวแล้วครับช่วงปีใหม่นะครับผมเอาละครับเจ้าตัวนี้ซันล็อกเออไม่ใช่ซันล็อก Sanyo นะครับผม Pinarello Bike นะครับตัวนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าใช้งานได้สามระบบมีเกียร์ดุมด้วยสามเกียร์นะครับตัวถังอลูมิเนียมนะครับสามสิบหกโวลต์นะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับเอาละครับวันนี้ผมรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ